ทั้งๆที่เราฟังเข้าใจว่าจิตมีลักษณะที่รู้แจ้งอารมณ์ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เรากำลังศึกษาพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและผู้ที่เป็นอริยสาวกนะคะก็สืบทอดความเข้าใจสืบต่อกันมา เพราะฉะนั้นเวลานี้เดี๋ยวนี้นะคะเรากำลังฟังเรื่องของจิตแต่ว่าลักษณะของจิตจริงๆแม้ว่าเป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์เราก็ได้ยินนับครั้งไม่ถ้วนจนกว่าจะเริ่มที่จะเข้าใจเดี๋ยวนี้นะคะว่าสภาพรู้ขณะนี้ค่ะมีจึงมีสิ่งที่ปรากฏ อย่างนี้ก็ยังเข้าใจยากใช่ไหมคะแต่เป็นการเริ่มต้นของสติระดับหนึ่งซึ่งถ้าจะใช้คำก็คือสติปัฏฐานหรือสติสัมปชัญญะระดับที่กำลังรู้ความเป็นจริงของเห็น ว่ามีจริงๆและก็เป็นสภาพซึ่ง ไม่มีรูปร่างเลยและพอได้ยินก็มีสภาพของจิตซึ่งมีจริงไม่มีรูปร่างแต่กำลังได้ยิน เพราะฉะนั้นจะรู้จิตได้นะคะก็ต่อเมื่อ ระลึกได้ว่าขณะนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นทางตาที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะเข้าใจแต่ว่าเล็กน้อยมาก เพราะว่าเพียงการฟังเราก็ฟังนะคะแต่ก็ยังไม่เข้าถึง ธาตุที่เกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับไปหรือว่าธาตุที่เกิดขึ้นได้ยินแล้วก็ดับไปแต่รู้ว่าวันหนึ่ง สิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะจะปรากฏจริงๆแต่ต้องปรากฏกับปัญญาที่อบรมแล้วตั้งแต่ขั้นการฟัง โดยไม่ถูกล่อลวงด้วยโลภะเพราะว่าโลภะเนี่ยค่ะจะเข้ามาเร็วมากนะคะเพียงแค่นี้แล้วเมื่อไหร่ เราจะรู้แล้วเมื่อไหร่ขณะนั้นไม่ได้เข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏจริงๆเนี่ยค่ะมีลักษณะที่สั้นมากเล็กน้อยมากถ้าขณะใดไม่มีการระลึกตรงทันทีขณะนั้นก็คือสิ่งนั้นดับแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้นะคะว่าเราชินกับความคิดนึก เรื่องต่างๆมากมายค่ะคิดแม้แต่ว่าเมื่อไหร่จะรู้ลักษณะของจิตนี่ก็คือคิด อย่างนี้จะไม่มีการรู้ลักษณะของจิตเลยเพราะว่าขณะที่คิดนั้นนะคะจิตเป็นสภาพที่กำลังคิดคำว่าเมื่อไหร่จะรู้ลักษณะของจิตเพราะฉะนั้นทั้งหมดไม่พ้นไปจากจิตเลยไม่ว่าอะไรก็ตามจะเป็นคำจะเป็นเรื่องจะเป็นเสียงจะเป็นสิ่งก็คือว่าเป็นสภาพที่จิตกำลังรู้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการฟังจะอุปการะนะคะไม่ให้เราเนี่ยใจร้อนแล้วก็มีการที่ระลึกเมื่อไหร่คือเข้าใจเมื่อไหร่ทีละเล็กทีละน้อยว่าขณะนี้มีสิ่งนี้ปรากฏและสภาพรู้ก็คือกำลังเห็น ยากไหมคะ ยากแต่เริ่มต้นได้ถ้ามีปัจจัย
لا.